สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงนะคะ หญิงเป็นที่ปรึกษาการขายยูฟอร์ดสาขาพระประแดงค่ะ วันนี้ค่ะหญิงนำ Next Gen Everest นะคะ รุ่นนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ Titanium Plus สี่คูณสอง เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่หนึ่ง
หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันบาทนะคะ
เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ค่ะ คันนี้นะคะจะให้กำลังแรงม้าที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ วันนี้แต่งสไตล์สีดำทั้งหมดเลยนะคะ แบบ Black Edition เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบคันกันค่ะ ว่าคันนี้หญิงมีตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ เริ่มจากไฟหน้าก่อนเลยนะคะ ไฟหน้าของรุ่น Titanium Plus ขับสองนะคะ เขาจะเป็น แอล อี ดี Reflector ค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟวิ่งกลางวันรูปทรงตัว C-Cam นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของรุ่น Next Gen เลยค่ะ ตัวไฟวิ่งกลางวันก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีไฟตัดหมอก แอล อี ดี มาจากโรงงานแล้วนะคะ รุ่นนี้กรอบไฟตัดหมอกของเขาจะได้สีโครเมียมแบบนี้นะคะ ยิ่งตัดกับสีดำเนี่ยสวยเท่เป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้หญิงก็จะมีติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ เป็นอะคริลิก เขียนคำว่า Everest นะคะ เลือกใช้เป็นสีดำด้านนะคะ แบบนี้เลย พร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะ เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ค่ะ ตัวนี้ก็เลือกใช้เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ สีก็จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีกล้องหน้ารถมาด้วยนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ กล้องหน้ารถ ตัวกล้องเนี่ยจะมีที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกล้องด้วยนะคะ แล้วก็ตัวกันชนหน้าเนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดค่ะ คันนี้เนี่ยหญิงมีติดเพิ่มนะคะ ก็จะทำเป็นสเกิร์ต victor ให้ลูกค้าด้วยนะคะ สวยเท่แบบนี้เลย สีของเขาก็จะเป็นสีดำเงานะคะ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีตัดสีเทาแล้วก็ตัดสีดำด้านด้วยนะคะ สวยเท่แบบนี้เลยค่ะ ชมด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ด้านข้างเนี่ยติดตั้งซุ้มล้อนะคะ ขนาด สี่ นิ้วนะคะ ตัวซุ้มล้อก็จะมากับตัวชุดแต่ง victor นะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่ารุ่น Titanium Plus เนี่ยแม็กของเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดด้วยสีเทากาไฟนะคะ คันนี้นะลูกค้า request อยากได้เป็นแม็กสีดำนะคะ หญิงก็จัดการทำสีให้เลยค่ะ ได้เป็นแม็กสีดำนะคะ ก็จะได้เข้ากับชุดแต่งของเราด้วยนะคะ พร้อมกับรุ่นนี้นะคะ ซีรีส์ยางของเขาจะเป็น สองห้า ห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ แม็กกับยางเนี่ยจะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็หญิงเอาแม็กไปทำสีเพิ่มค่ะ แก้มข้างนะคะ เขียนคำว่า Bi-Turbo ค่ะ สีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ ตรงแก้มข้างเนี่ยจะมีช่องระบายความร้อนก็สามารถระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้จริงด้วยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกเป็น แอล อี ดี นะคะ ตัวไฟเลี้ยว แล้วก็คันนี้เนี่ยเขาจะได้กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถด้วยนะคะ ไฟจะอยู่ตรงนี้นะ เวลาเปิดประตูมาดึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเปิดประตูก็จะเห็นไฟส่องสว่างข้างทางแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยราวหลังคาจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้หญิงมีติดแต่งเพิ่มนะคะ ก็จะมีตัวกันสาดหญิงติดเป็นของแท้จากศูนย์ให้เลยค่ะ แล้วก็มีติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้ด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยความเข้มจะเป็นด้านข้างเนี่ยจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ด้านหน้าเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของตัวรุ่น Titanium Plus เนี่ยเขาก็จะมีขอบกระจกจะเป็นโครเมียมแบบนี้ค่ะ มือจับรุ่นนี้เนี่ยจะได้เป็นโครเมียมนะคะ คันนี้เนี่ยมีการทำครอบครอบมือจับสีดำด้านแบบนี้ให้ด้วยค่ะ ข้างประตูเนี่ยจะมีเขียนคำว่าไทเทเนียมนะคะ เป็นโครเมียม แล้วก็ตัวบันไดข้างนะคะ ของเขาจะได้เป็นสีดำตัดโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของบันไดข้าง ตัวบันไดตัวบันไดข้างเนี่ยจะมีกันลื่นให้ด้วยค่ะ พาชมด้านท้ายกันต่อเลยนะคะ ท้ายรถเนี่ยไฟท้ายของเขาจะเป็น แอล อี ดี ทรง signature นะคะ ไฟของเขาก็จะเต็มดวงสวยแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงคาดท้ายเนี่ยเขียนคำว่า Everest นะคะ คำว่า Everest เนี่ยรุ่นนี้จะได้เป็นโครเมียมนะคะ มีกล้องด้านหลังมาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายเนี่ยก็มีเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดมาจากโรงงานแล้วนะคะ แล้วคันนี้นี่หญิงก็ติดเพิ่มเป็นตัวสเกิร์ตด้านหลังก็จะเป็นของ victor เช่นเดียวกันนะคะ ท่อเนี่ยจะเป็นท่อคู่นะคะ แต่ว่าจะเป็นท่อหลอกนะ ก็ให้สไตล์ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ สวยเท่เป็นอย่างมากเลย ตัวฝาท้ายเนี่ยสามารถที่จะเปิดไฟฟ้าได้นะคะ ก็แค่ลูกค้ากดตรงนี้นะ <coughs> ของเขาก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของฝาท้ายเนี่ยสามารถกดที่ปุ่มก็ได้ หรือว่าจะกดจากรีโมทก็ได้นะคะ หรือว่าจะกดด้านในตัวรถก็ได้ หรือว่าถ้าลูกค้ามีกุญแจอยู่ในตัวเนี่ยก็สามารถที่จะเตะเป็นแบบแฮนด์ฟรีได้นะคะ แล้วก็ตัวเบาะแถวสามเนี่ยเราก็สามารถปรับพับเรียบได้ด้วยนะคะ จะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ แถวสาม แล้วก็ตัวแถวสองก็สามารถปรับพับเรียบได้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้หญิงมีปูผ้ายาง หกดี เพิ่มให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นพรม หกดี รอบคันค่ะ ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำเดินได้สีดำนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็เวลาปิดก็กดตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวหญิงพาชมภายในของรถรุ่นนี้กันต่อเลยค่ะ แผงประตูด้านหน้านะคะ แผงประตูเนี่ยของเขาจะเป็นสีดำเดินด้ายสีดำนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟ ambient light ด้วยนะคะสำหรับแผงประตูรถด้านหน้านะคะ ไฟ ambient จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของภายใน รุ่นนี้จะมีให้เลือกระหว่างเบาะดำกับเบาะพารีนนะคะ คันนี้จะเป็นเบาะดำค่ะ ตัวเบาะก็จะเป็นสีดำแล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้แปดทิศทางเลยทีเดียว แล้วก็คันนี้หญิงจะมีติดตั้งตรงสะพาย scuff plate กันรอยเพิ่มด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแท้จากศูนย์ Ford เลยค่ะ เขียนว่า Ford Performance นะคะ ในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเนี่ยปรับได้ถึง สี่ ทิศทางเลยทีเดียวค่ะ ก็จะมีตัวฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะได้ Adaptive Cruise Control พร้อมกับ Stop and Go ด้วยนะคะ ด้านข้างพวงมาลัยก็จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็ไล่มาเนี่ยจะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็วางได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นแผงควบคุมไฟหน้าทั้งหมดนะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยก็สามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้นะคะ แล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะด้วยค่ะ หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะสำหรับรุ่น Titanium Plus ขับสองนะคะ จอหลังพวงมาลัยจะเป็นขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วนะคะ ก็จะได้จอขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กระจกมองหลังของรุ่น Titanium Plus ขับสอง ของเขาก็จะได้เป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ข้างๆกระจกด้วย คันนี้ก็จะมีติดตั้งกล้องบันทึกจากศูนย์ให้ด้วยนะคะ ก็เสียบตรง ยู เอส บี นี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากนะคะ แล้วก็สำหรับจอตรงกลางของรุ่น Titanium Plus ขับสอง เขาก็จะได้เป็นจอทัชสกรีนสีขนาด สิบสอง นิ้วเลยทีเดียวนะคะ คันตัวนี้เนี่ยจะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายค่ะ มีโทรออกฉุกเฉินด้วยนะคะ มีเชื่อมต่อบลูทูธ และก็มีสั่งการด้วยเสียง Sync สี่ เอ แล้วก็ยังมีระบบ Ford Pass Connect ด้วยค่ะ ด้านล่างเนี่ยตัวแอร์ของเขาจะเป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ แอร์ออโต้ แล้วก็มีช่องชาร์จไร้สาย มีช่องเสียบ ยู เอส บี ทั้ง Type C และ Type A แล้วก็เกียร์สำหรับรุ่น Titanium Plus ขับสอง ของเขาจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีโหมดการขับขี่เนี่ยปรับได้ถึง สี่ โหมดเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ยังมีเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ รุ่นนี้นี่ระบบความปลอดภัยของเขานะคะ ถุงลมนิรภัยเนี่ยมีถึง เจ็ด จุดเลยทีเดียวนะคะ มี เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส พี นะคะ มีระบบป้องกันการลื่นไถล และก็ยังมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีเตือนกันชนหน้านะคะ มีระบบตรวจจับจุดบอดด้วยนะคะ เรียกได้ว่าตัวนี้มีระบบเยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรโมชั่นดีๆนะคะ ชอบชุดแต่งแบบนี้รอบคันแบบนี้นะคะ หญิงก็จัดให้ได้ค่ะ สนใจโทรหาหญิงได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์หญิงนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ค่ะ หก เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก เก้า นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ